พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและทักทายสื่อมวลชน โดยได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยตนเอง โดยจะใช้รูปแบบการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากกระทรวงกลาโหม ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าตนเองได้ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์หลังถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี พร้อมกล่าวว่าท่านก็ทำงานของท่าน ส่วนเมื่อถามต่อว่าพลเอกประยุทธ์กำลังใจเป็นอย่างไรบ้างพลเอกอนุพงษ์เปิดเผยว่ากำลังใจดีโอเค อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้พลเอกประวิตรได้เรียกให้ทีมเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเข้าไปรายงานและมอบรายละเอียดข้อมูลก่อนการประชุมครม.ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ซึ่งถือเป็นการเข้าไปตามปกติ ขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมครม.วันนี้พลเอกประวิตรได้ใช้ที่นั่งของตนเอง ไม่ได้นั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด